สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเต้เครื่องมือแพทย์เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า SV300 นะครับเป็นเครื่องช่วยหายใจนะครับที่สามารถใช้กับที่วอร์ดได้นะครับแล้วก็ transport ได้ด้วยนะครับผมสามารถเป็นทั้ง PCV แล้วก็เป็น VCV โหมดนะครับแล้วก็จะมีโหมดของการ wean นะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ spontaneous mode นะครับหรือว่าจะเป็น SIMV mode ก็จะได้เช่นกันหรือว่าจะมีโหมด High Flow ด้วยนะครับส่วนหน้าตาจะเป็นยังไงและวิธีการใช้ยังไงนั้นเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ครับสำหรับเจ้า SV300 นะครับหน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็หน้าตานะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับหน้าจอประมาณ 10 นิ้วนะครับถึง 12 นิ้วประมาณนี้นะครับผมคราวนี้ผมคาดการณ์นะครับน่าจะประมาณ 10 นิ้วนะครับหน้าจอนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับสามารถเปลี่ยนเป็น low flow ได้นะครับแล้วก็ต่อเป็นออกซิเจน pipeline โดยตรงได้เช่นกันนะครับผม ครับขาเข้าขาออกก็จะประมาณนี้นะครับผม วิธีการเปิดเครื่องนะครับผมจะมีมุมด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับกด1ครั้งนะครับเครื่องจะทำงานเปิดเครื่องทันทีนะครับ เครื่องก็จะทำการนะครับ รีบูตเครื่องนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ครับเมื่อเข้าสู่หน้าแรกนะครับเครื่องก็จะทำให้มีเรื่องของ System Check นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ควรที่จะเช็ค circuit ก่อนนะครับว่านะครับเรามีการต่ออุปกรณ์นะครับครบถ้วนหรือเปล่ามีตรงไหน leak ไหมนะครับผม นะครับก็จะมีนะครับจุดเช็คตรงนี้บอกไว้บริเวณขวามือตรงนี้นะครับ เมื่อเรา เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด continue ไปได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำการเช็คนะครับเป็น system check นะครับ process ทั้งหมดนะครับ ทีละข้อนะครับในกรณีนี้นะครับผมไม่ได้ต่อออกซิเจน pipeline นะครับก็ข้อที่2เนี่ยมันก็จะขึ้นว่า oxygen supply failure นะครับแต่ว่าข้ออื่นที่สำคัญเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว leak ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นตัว exhalation valve นะครับแล้วก็เป็นตัว inspire flow นะครับ expire flow นะครับก็จะเช็คไปในตรงนี้เลยนะครับผม มีเรื่องของ expire valve นะครับแล้วก็มี safety valve test นะครับแล้วก็ leak นะครับไม่ควรจะมากกว่า 300 นะครับผมตอนนี้ก็ 45 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเครื่องมันขึ้นเป็น partial pass แบบนี้นะครับเครื่องก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ ออกมาสู่โหมดที่เราจะใช้กับคนไข้ได้แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเราไม่ได้ต่อออกซิเจนนะครับก็เลยจะไม่มีการเช็คออกซิเจน supply นะครับ หน้าแรกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับให้เราเลือกเพศนะครับแล้วก็เลือกนะครับว่าจะเป็นแบบ invasive หรือว่า non invasive นะครับในกรณีที่ใส่ท่อช่วยหายใจก็เลือกเป็น invasive นะครับถ้าไม่ได้ใส่ท่อก็เลือกเป็น non invasive นะครับหรือว่าถ้าเป็น oxygen therapy high flow ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับเครื่องก็จะสวิตช์เป็น high flow ทันทีนะครับแล้วก็มาตั้ง flow กับออกซิเจนตรงนี้เลยนะครับ เครื่องนะครับก็จะมีในเมื่อเราเลือกนะครับเพศแล้วก็เลือกของ invasive แล้วก็เลือกน้ำหนักเรียบร้อยนะครับก็จะมีโหมดให้เราใช้นะครับนี่นะครับหน้าแรกเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับเป็น volume control นะครับเป็น pressure SIMV นะครับเป็น CPAP เป็นPSV นะครับตรงนี้ก็จะเป็น PCV mode หรือว่าเป็น PAC นะครับแล้วก็จะมีโหมดให้เลือกมากมายตรงนี้ด้วยนะครับสามารถที่จะเข้ามาเลือกได้นะครับ ในกรณีที่แพทย์ตั้งนะครับโหมดประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่นะครับ เรื่องของ ventilation คนไข้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่ ventilation คนไข้เรียบร้อยนะครับ ก็จะหน้าตานะครับกราฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี waveform นะครับ มีเป็นเรื่องของ spirometry เป็น spirometry นะครับ แล้วก็มีเรื่องของดูเป็นเรื่องของ value ได้ด้วยนะครับ ก็จะดูทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนไข้บ้างนะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่ส่วนมากเราก็จะดูเป็น waveform นะครับ เพื่อประเมินนะครับคนไข้นะครับ สามารถนะครับกด alarm setting นะครับ เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ แล้วก็ เมื่อกดอะไรแล้วนะครับ เราก็กด not หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะตั้งให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเกิด critical damage กับคนไข้ที่เป็นสีแดงนะครับ ให้เรากดเข้ามาดูแล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงหรือว่ามาดูที่จริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะประเมินคนไข้ก่อนนะครับ อะไรที่ นะครับ เมื่อเราตั้งอะไรที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ สมมติว่ามีเรื่องอาจจะเจรีตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปดูนะครับ มันจะมีให้เราเตือนนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ reset หรือว่าเราจะเก็บไว้ดูก็ได้นะครับ ถ้า reset มันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการ suction คนไข้มี nebulizer นะครับติดต่อตรงนี้นะครับ เวลา suction ติดต่อ hose เนี่ยก็สามารถที่กดออกซิเจน100%เครื่องนะครับ ก็จะสวิตช์ไปเป็นออกซิเจน100%เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องนะครับหน้าจอจะมีปุ่มล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการ touch skin นะครับ ครับในกรณีที่เราไม่ได้ใช้เครื่องหรือว่า standby เครื่องนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกนะครับ suction คนไข้นะครับ หรือว่าย้ายคนไข้ไปที่ต่างๆ เราสามารถที่จะ standby นะครับ เครื่องก็จะยังเป็นโหมดเดิมให้อยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถกลับมาเป็น ventilation เดิมได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือในกรณีที่เราจะ wean นะครับ คนไข้เป็นสมมติว่า off tube ไปแล้วนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนมาเป็น oxygen therapy นะครับ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อจะเข้าสู่หน้า main เราก็สามารถกด standby ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้เครื่องใช้ตัว SV300 นะครับ ง่ายๆนะครับเครื่องนี้นะครับ ครับสำหรับการใช้เครื่อง SV300 นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ critical damage กับคนไข้นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามนะครับไว้แล้วก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรหาผมหรือว่า LINE ส่วนตัวหรือว่าช่องทางทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับ ก็สามารถสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ critical damage คนไข้เกี่ยวกับventilation นะครับหรือว่า ventilator หรือว่าเครื่องมือแพทย์ทั้งหมดนะครับได้เลยนะครับ ผมยินดีมาตอบคำถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็น critical damage นะครับ สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ